ที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากเลยเทเวอร์ แต่เธอก็รู้นี่ว่าฉันน่ะมีครอบครัวและก็สามีแล้ว ผมเข้าใจครับ ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวดอยู่ภายใน แต่เธอจะผ่านมันไปได้ ผมไม่เคยดีใจและเสียใจเท่านี้มาก่อนเลย เธอนี่ก็พูดดีเสมอเลยนะ ผมผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าทำไมคนที่ผมรักน่ะถึงทิ้งผมไปตลอดเลย ฉันไม่ได้ทิ้งเธอไปไหน ฉันแค่ต้องกลับบ้าน พีเซีย คุณรู้นะ ถ้ามันทำร้ายคุณอีกแล้วก็ ฉันรู้ ใช่ ฉันรู้
I know.
สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม GTA V กันต่อนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยและกันนะครับสำหรับภารกิจต่อไปให้เราขับรถมาที่ท่าเรือแคปแคทพีทในตอนบ่ายช่วงบ่ายๆแก่ๆเลยนะครับ น่าจะประมาณสัก สามสี่ โมงเราถึงจะรับภารกิจได้นะครับ ชื่อภารกิจมีชื่อว่า Monkey Business เฮ้ยหวัดดี
How you doing?
อ้าวเป็นยังไงบ้างล่ะ
One, I haven't heard from your family.
เออเฮียลูกเมียโทรหาบ้างไหมเนี่ยก็ก็มีบ้างแหละนะ
Yeah, sure.
ไม่ไม่ใช่หรอกฉันก็แค่
Nah, that's okay.
โม้ไปงั้นแหละ
I haven't heard a fucking thing.
เออแย่หน่อยนะเฮีย
Yeah, that's fucked up, man.
เสียใจด้วยล่ะ ช่างเขาเหอะ
Yeah, well,
อีกไม่กี่ ชั่วโมงเราอาจจะตาย
it's not gonna matter. We'll all be dead or
กันก็ได้นะว่าไงจ้าน้องๆทำอะไรกันอยู่ เนี่ยเอาว่าไงเทเวอร์มาสายนะแกเนี่ยเอาก็ฉันเป็นคนทำงานทำการเนี่ย
Hello, Trevor. Kept you. Business, Michael, business. All right?
มีธุรกิจ
I'm the C E O of a big international corporation.
ต้องดูแลน่ะนายก็รู้นี่ว่าฉันเป็น
It's very time-consuming.
ซี อี โอของ บริษัทเทเวอร์ฟิลิปอินดัสทรีนะงานมันก็ต้องยุ่งอยู่
Nothing, of course, you'd understand, being a gentleman of leisure.
แล้วนะไอ้
You know, you know, Franklin, if there's one thing
น้อง ไอ้พวก มนุษย์ว่างงาน อย่างพวกนายเนี่ยไม่เข้าใจฉัน
that you're gonna learn from being around us, be fucking done.
หรอกนะเดี๋ยว ฉันบอกอะไรนายนิดนึงนะแฟรงกิน
Go to the busy man.
ถ้าจะมีอย่างเดียวที่นายต้องเรียนรู้นะถ้านายอยากจะประสบ
This rich fuck is useless.
ความสำเร็จแบบฉัน
Uh, ho, ho, hold on there.
น่ะให้
Could y'all knock this shit off?
ติดต่อมาหาฉันได้เลยเฮ้เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิพวกเฮียนี่เลิกกัดกันได้แล้ว
Oh, look! Boys, your boys, feds.
และหลังจากที่เถียงกันเสร็จเดฟนอร์ตันกับสตีฟเฮนก็
Hey,
ปรากฏตัวเลยนะครับ
where's the other three?
อย่างกับนัดกันไว้นะครับจังหวะนี้
What other three?
และสตีฟเฮนก็ถามนะครับว่าทำไมพวกไมเคิลถึงมาแค่สามคนเท่านั้นยังขาดกันอีก
I told you to bring along six. This is a six-man job. No, you didn't.
สามคนก็
Dave did.
คืองานนี้เราจะ
No, Dave didn't.
ต้องใช้
You said you'd do it.
คนถึงหกคน แต่ ดูเหมือนว่าเดฟนอร์ตันกับสตีฟเฮนจะสื่อสาร
That is a freaking lie. I do not get things wrong.
ผิด ก็เลยไม่ได้บอกกับพวกสามเกลอนะ
All right, great.
ว่าต้องหาคนมาอีกสาม
Then we're out of here. Fuck it.
คนเอาถ้าไม่ทำก็กลับนะ
Let's go.
เฮ้ย เดี๋ยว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 ฉันคิด
I can go to Lowe's.
ว่าสามคน
And buy fuck you.
นายก็จัดการ เรื่องนี้ได้นะและพวกสามเกลอก็ไม่ยอมไปทำนะ
You do your own fucking work. Hey, I do my dirty work every day.
ครับและเทเวอร์ก็พูดขึ้นมาว่างั้นพวกนายก็
Keeping the job done.
มาช่วยด้วยกันสิและสตีฟเฮนก็หน้า
Then come with us, huh? Come on.
ซีดเป็นไก่ต้มเลยทีเดียวเชียวนะ
Come on, Mister
ครับ
Leisureware, Mister Depressed Accountant.
และสตีฟเฮนกับเดฟนอร์ตันก็ จะปรึกษากันนิดนึงนะครับ
Let's go save America.
โอ เคได้
Who the fuck are we saving it from this time?
ถ้างั้นเด ฟนอร์ตันกับฉัน เดี๋ยวจะ ไปลุยงานนี้ด้วย
This is the real deal.
และรายละเอียดของงาน
My sources are convinced there's a plot in international affairs, you know, the agency,
ก็คือแหล่ง ข่าวของพวก เอฟ บีไอ ที่ให้เข้าไปสืบ ในหน่วยงาน ไอ เอเอ ว่าตอนนี้เนี่ยมัน
and they're using this facility to make a serious nerve toxic.
กำลังวิจัยแก๊ส ทำลายประสาทกัน อยู่แผนของมันก็คือจะปล่อยแก๊สตัวนี้ออกมา
<laughs> Bullshit. Yeah.
ใส่ชาวเมือง
Which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue doing this.
และพวกมันจะได้เบิกงบออกมา เพิ่มและประโยคตัวนี้ดูเหมือนว่าสตีฟเฮนเคยพูดมา ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และแผนก็คือเทเวอร์กับแฟรง กินดูแล
You two
เรื่องทางนี้ส่วนฉันกับเดฟนอร์ตันและไมเคิลจะไป
are gonna want to fuck off and make it happen. Michael,
ลุยกันเอง
you're with us.
และหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันทำตามแผนนะครับ ในระหว่างทางที่ขับเรือไปเราก็จะได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่เดฟนอตันไม่ได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่นานแล้วนั่นเองนะครับ และในภารกิจนี้ก็คือภารกิจช่วยชาวเมืองอย่างแท้จริงนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่ายับยั้งพวก ไอ เอ ที่จะปล่อยแก๊สทำลายปราสาทนี้ได้ ชาวเมืองก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับ แต่จากที่ดูบทสนทนาแล้วนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการตัดขาคู่แข่งนิดๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่างบถูกส่งให้พวก ไอ เอ แล้วพวก เอฟ บี ไอ ก็จะได้งบน้อยลงนั่นเองนะครับ ต่อไปเราก็ว่ายน้ำไปที่ท่อน้ำทิ้งด้านล่างของศูนย์วิจัยของพวก ไอ เอ เอ นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราต้องใช้เครื่องตัดเหล็กที่มีความร้อนมากกว่า สามพันห้าร้อย องศานะครับ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกว่ามันร้อนแค่ไหนนะครับ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้และมีเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าเรานิ่งอยู่นะครับ หรือว่าไม่ทำอะไรเลย หรือว่าทำช้าๆนะครับ แก๊สมันก็จะหมดก่อนนั่นเองนะครับ เราต้องรีบทำด้วย ไม่งั้นภารกิจก็จะล่มนั่นเองนะครับ และอุปกรณ์พวกนี้ใช้เงินจากการปล้นธนาคารรอบล่าสุดเลยนะครับ และก็จะมีการซื้อเครื่องบินด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ เครื่องบินลำใหญ่ๆเลยทีเดียวเชียว และเราก็ว่ายเข้าไปข้างในนะครับ ท่อน้ำนี้นะครับ บอกได้เลยว่าลึกมากๆเลยนะครับ พอเรามาถึงแล้วให้เราปีนบันไดขึ้นไปนะครับพอเราขึ้นมาแล้วเราก็ไปชิงแก๊สพิษเลยนะครับ ไม่มีแผนเลยนะครับ ก็คือเราเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปเอาแก๊สพิษเท่านั้นแหละนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเกมมันก็จะให้เราใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเองนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ใช้มือเปล่านะครับ จังหวะนี้ใช้ตีนเปล่าด้วยนะครับ และเราอย่าปืนลั่นนะครับ ถ้าเราปืนลั่นรปภก็จะโผล่มาหาเราเลยนะครับ และเราก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้เจอกับห้องที่เก็บแก๊สพิษไว้นะครับ และเราก็เงียบๆนิ่งๆนะครับ เพื่อที่จะเอาแก๊สพิษออกมานะครับ นี่เลย แต่พอเราหยิบแก๊สมาได้เหมือนกับนัดกันไว้อีกแล้วนะครับรปภโผล่มาจากที่ไหนไม่รู้นะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนเลยนะครับ ว่ามีคนบุกรุกและรปภก็จะแห่มาเป็นร้อยเลยนะครับ และเราก็สามารถที่จะใช้ปืนจริงได้เลยนะครับ และสังเกตดูนะครับในฉากมีลิงที่ถูกขังอยู่ในกรงด้วยนะครับ พอหนีออกมาได้แล้วเราก็วิ่งไปที่ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อที่จะเก็บแก๊สพิษในตู้แช่แข็งนะครับ และไมเคิลก็ส่งสัญญาณให้เทเวอร์มารับตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ และเครื่องบินลำนี้แหละนะครับที่เอาเงินจากการปล้นรอบก่อนไปซื้อนะครับ พอเรามารับตู้แล้วนะครับสตีฟเฮนก็จะวิ่งมาบอกว่าตอนนี้พวก ไอ เอ เอ ตามหลังพวกเรามาติดๆแล้ว เอาแบบนี้แล้วกันนะ ฉันไม่อยากจะเสี่ยง ถ้าสมมติว่าฮอตกแก๊สพิษพวกนั้นจะกระจายไปทั่วเมือง และพวกเราก็จะไม่รอดแน่ๆ ถ้างั้นพวกนายไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง และสตีฟเฮนก็จะเบี่ยงเบนความสนใจของพวก ไอ เอ แต่พวก ไอ เอ เอ เหมือนจะไม่เชื่อนะครับ ก็เลยสั่งให้ลูกน้องจับตัวสตีฟเฮนไป และหลังจากนั้นเราก็เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปส่งที่สนามบินเทเวอร์ฟิลิปอินดัสทรีที่มีแฟรงกินรออยู่นะครับและหลังจากนั้นไมเคิลก็ถามเดฟนอร์ตันว่าจะมีงานใหม่อีกไหม เราไม่เอาอีกแล้วนะ ส่วนเดฟนอร์ตันก็ตอบว่าฉันหวังว่าจะไม่มีนะ ฉันจะพยายามแล้วกัน
Hey, Davey, your boy's at the ages.
หลังจากนั้นเดฟนอร์ตันก็ขับรถบรรทุกออกไปพร้อมกับแก๊สที่ขโมยมา และไมเคิลก็จะได้รับข้อความจากไมเคิลและไมเคิลก็จะได้รับข้อความจากเลสเตอร์ที่ส่งมาว่า ตอนนี้ฉันได้ส่งทองที่นายไปขโมยมาที่รถไฟให้กับเจ้ามาดาโซแล้ว และไมเคิลก็จะดีใจเป็นอย่างมาก แต่ต้องรอให้เทเวอร์เอาพีเซียไปคืนเจ้ามาดาโซก่อนไมเคิลถึงจะกลับไปอยู่ที่เมืองลอสซานโตสได้นั่นเองนะครับ ที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากเลยเทเวอร์ แต่เธอก็รู้นี่ว่าฉันน่ะมีครอบครัวและก็สามีแล้ว ผมเข้าใจครับ ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวดอยู่ภายใน แต่เธอจะผ่านมันไปได้ ผมไม่เคยดีใจและเสียใจเท่านี้มาก่อนเลย เธอนี่ก็พูดดีเสมอเลยนะ ผมผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าทำไมคนที่ผมรักน่ะถึงทิ้งผมไปตลอดเลย ฉันไม่ได้ทิ้งเธอไปไหน ฉันแค่ต้องกลับบ้าน พีเซีย คุณรู้นะ ถ้ามันทำร้ายคุณอีกแล้วก็ ฉันรู้ ใช่ ฉันรู้
I know.
และหลังจากนั้นเราก็ขับรถไปส่งพีเซียนะครับ และเจ้ามาดาโซก็จะมารับอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ฝากเทเวอร์ขอบคุณเรื่องเกี่ยวกับรูปปั้นทองคำที่ไมเคิลส่งมาให้ด้วยนะครับ และทุกคนก็จากกันด้วยดีนะครับ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ รู้สึกว่าคลิปนี้เราจะซึ้งกับเทเวอร์ไปนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าภารกิจต่อไปนี้เราจะรู้สึกกลัวเทเวอร์ขึ้นมาในทันใดนะครับ เราก็ขับรถมาที่บ้านของเจ้าฟอยนั่นแหละนะครับ เราจะได้เจอกับเดรบบ้าด้วยนะครับ ที่กลับบ้านมาแล้วก็เจอเทเวอร์เลยนะครับ และเทเวอร์ก็ขออยู่บ้านด้วยนะครับ ก็คือแบ่งกันใช้ทีละวันสองวันอะไรประมาณนี้ และมีคำคำหนึ่งที่ทำให้เดบบ้ารู้สึกสติแตกนะครับ เทเวอร์บอกว่าเราสามคนมาแต่งงานกันเถอะ แล้วก็อยู่ที่บ้านหลังนี้กันสามคน และเดบบ้าก็อาละวาด แล้วก็ไล่เทเวอร์กับเจ้าฟอยออกไปจากบ้านนะครับ แล้วก็หยิบปืนมาด้วยนะครับ และเหตุการณ์หลังจากนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรารู้แต่เทเวอร์ออกมาจากบ้านด้วยน้ำแดงที่เต็มตัวนั่นเองนะครับ และเจ้าเวดก็มาพอดีนะครับ ก็จะขึ้นไปทักทายเดบบ้านะครับ แต่เทเวอร์บอกว่าไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน และเทเวอร์ก็พาเจ้าเวดมาที่บาร์เต้นนะครับ และเทเวอร์ก็จะให้เจ้าเวดเข้าไปในร้านนะครับ ส่วนเทเวอร์ก็จะแอบมาที่หลังร้านมาที่ห้องของผู้จัดการนะครับ และภาพก็จะตัดมาที่บ้านของไมเคิลนะครับ ไมเคิลจะได้รับสายจากเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์โทรมาบอกว่าเทเวอร์โทรมาบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารยูเนียน นายรู้เรื่องนี้ไหม ไมเคิลก็บอกว่าใช่ ฉันนี่แหละเป็นคนบอกมันเองว่าเราจะลองปล้นดู นายมาช่วยด้วยล่ะ เลสเตอร์ก็ตอบตกลงนะครับ และยังบอกอีกว่าเทเวอร์มันยึดบาร์เต้นมาเป็นของตัวเองแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลย ไมเคิลก็ตอบตกลงและจะชวนแฟรงกินไปด้วยนะครับ สำหรับภารกิจต่อไปเราก็มาที่บาร์เต้นของเทเวอร์เลยนะครับ พี่แกยึดมาแล้วนะครับสำหรับบาร์นี้ พอมาถึงเทเวอร์ก็จะพูดถึงความฝันของพี่แกให้ฟัง
Hey,
นะครับก็คือตอนนี้นะฉันเลิกยุ่งกับ
before you ask, the fridge is broken. I have changed my ways, all right?
พวกแมรี่เวเทอร์แล้ว และ จะทำทุกอย่างเพื่อ
Yeah, I'm done with that crazy shit, all right?
จะให้พวกไอ
I want to square things away with Merryweather,
เอกับ เอฟบี ไอเลิกตามพวกเรา และเราก็ไป
make sure the agency ain't coming back after us, and then do one last big score, and then you out of prison, and then, you know,
ปล้นโคตรแบงค์ ถ้า เราทำได้ แกก็จะได้กลับไป อยู่กับลูกเมียของแกส่วน ฉันจะปักหลักทำธุรกิจสุจริตมอบความสุขให้แก่ผู้คนนี้
happy.
ต่อ ไปใช่
So how'd you come by this place anyway?
แล้วก็ไปช่วยเจ้าแบดด้วย
What's going on here?
คุยไปสักพักเลสเตอร์ก็เดินเข้ามาพอดีนะ
What's going on
ครับ แล้วก็เริ่มแผนกันเลย
is the big one.
และในภารกิจนี้จะเป็นการดูลาดเลาก่อนที่จะออกไปปล้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะแยกกันไปเป็นคู่ๆนะครับ แฟรงกินกับไมเคิลก็จะมาดูหน้าธนาคารนะครับ แต่รู้สึกแปลกนิดนึงนะครับ เนื่องจากหน้าธนาคารมียามเฝ้าอยู่แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ และฝั่งของเทเวอร์กับเลสเตอร์ก็จะมาเอาเครื่องบินเพื่อที่จะไปดูเส้นทางว่าจะมีจุดไหนบ้างที่เราจะสามารถดักปล้นได้นั่นเองนะครับ และภารกิจนี้แค่เราตามรถขนเงินด้านล่างไปเท่านั้นแหละนะครับ และเราจะได้รู้ว่ายามด้านหลังตึกก็จะมีแค่หนึ่งคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้บัตรในการเข้าด้วย เลสเตอร์ก็บอกว่าโอเคได้ เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องบัตรเอง และก่อนที่จะกลับเราต้องมาดูทางหนีด้วยนะครับ และเส้นทางที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางหนีเดียวกันกับภารกิจปล้นเพชรตอนที่ไมเคิลขับรถมอเตอร์ไซค์วิบากหนีผ่านอุโมงค์ใต้ดินนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ และภารกิจในคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม